ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามยนต์โคบ้านท่าหรั่งวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมนี้นะครับมีช่องคู่เอกมันๆมาให้ทุกคนรับฟังข้อมูลชัดๆจากทีเด็ดเซียนฟลุ๊กนะครับเริ่มจากคู่เอกตัวแรกกันเลยนะครับโคข้าวงามใจเดินทองหรือว่าไอใจเดินทองตัวนี้อายุ 5 ปีทายาทลูกเป็กชนะ1เสมอ1นะครับชนมาแล้ว2ไฟล่าสุดเสมอหน้าทวีชนเรื่อยคลาสสิกนะครับเพราะว่าโคโนดคมพยักปิดักนำใจหรือว่าไอ้ตองลายนะครับตัวนี้อายุ4 ปีชนะมาแล้ว2ไฟล่าสุดชนะบางกลำชนะโป้งนะครับจนเรื่อยๆแต่งตัวนี้แต่งข้าวปางข้างดีนะครับคู่นี้เซียนฟลุ๊กไอ้ไปดังโคข้าวงามเจริญทองส่วนคู่เอกคู่ที่2นะครับโคโนซิงโตเงินยอดพิชิตใจหรือว่าไอเสื้อลักนะครับตัวนี้อายุ7 ปีทายาทสิงโตทองนะครับตัวนี้ชนะมาแล้ว1ไฟล่าสุดชนะนามกระจายมา30 นาทีนะครับตัวนี้จนเรื่อยๆแต่งตัวนี้เนี่ยสุดๆนะครับต้องมาพบกับโคข้าวงามห้องทองน้อยพิชิตใจตัวนี้อายุ 5 ปีชนะมาแล้ว1ไฟล่าสุดชนะของแงจนขึ้นไปบนตุบนะครับแต่งตัวนี้ได้เข้านะครับเข้าสวยสุดๆนะครับส่งเข้าสวยแต่ขาดตัวนะครับคู่นี้เสียนฟุกอายเป็นด่างโคข้าวห้องน้อยปิจิใจตัวนี้เล่นถูกราคาอัดไปไม่น้องส่วนใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบื่อไม่พลาดข่าวสั้นในวันถัดไปเบื่อเป็นกำลังใจเซียนฟลุ๊กด้วยนะครับเซียนฟลุ๊กวัวชนฟันธงแน่นอน